สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องครับวันนี้อยู่กับผมครับจิ้นดั้มซิ่งครับ วันนี้ก็มาดูเจ้าห้าศูนย์หนึ่งแปด ไถน้ำแบบ กึ่งแห้งกึ่งน้ำครับ เว้ยมือแต่เจ้าเกิดอย่างน้ำอะ ว่าดินมันจะนอนระนาบสวยไหม วันนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับผม วันนี้ก็ ไถอยู่ครับยังไม่ขึ้นราคานะครับ ไร่ละสองร้อยนะครับ ยังยังไม่ปรับราคาขึ้นครับแต่น้ำมันขึ้นแล้วนะครับ แต่ค่าไถยังไม่ขึ้นนะครับ วันนี้ก็มาลุยงานก่อนเป็น วันแรกนะครับในการ รับจ้างนะครับ ของเจ้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ไถเปรครับไม่ใช่ไถนานะบัตรไถเปร ไถนาเลยแหละครับผม มาติดตามชมว่าจะเป็นยังไง คลิปนี้ไม่ต้องดูเยอะก็ได้นะครับดูแบบสั้นๆพอพอสเก็ป มาดู ดินเขตแถวนี้ครับเป็นยังไง แดงครับบนทรายครับนิดๆทางนั้นน่าจะลงไม่ได้แล้วครับผมไปดู ยาวไปยาวไป ถ่ายแบบ สบายครับกดดันนิดๆกดดันฝั่งนู้นครับน้ำเยอะ เนี่ยเฮียกี่ชอบโหดแค่นี้ ใส่โหดใส่โหด ชอบแรงๆและลุยๆ สายบูก็ต้องยกให้คันนี้เลยสายบู ชอบลองชอบลอง มาแล้วครับ กระดินกระดอนมาเลยนะครับ เลี้ยงมาแต่ไกลเลยครับโอ้โหกระจุยกระจายเลยนะครับ โอ้โหฉลับไปฉลับมาเลยนะครับ เอาเอา โอ้ ยกยกยกขึ้นแล้วก็ วนกันวนก่อน คันนั้นก็โชว์เดี่ยวแล้วฝั่งนู้นเลยครับ มาดู ผลงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันแล้วแต่สเต็ปการไถของแต่ละท่านนะครับ อาจจะไม่เหมือนกันนะครับโอ้อันนี้สายเบรกสายเบรก อันนี้เจ้าของนานะครับไปแล้วครับตั้งหลัก นี่ครับ ยกนะครับมือต้องยกนะครับถ้าไม่งั้นนี่อาจจะติดอาจจะจมได้นะครับ ต้องยกพันตลอดนะครับผม เพื่อ อ่าไม่ให้รถติดนะครับบางท่านก็อาจมือใหม่อาจจะใส่มิดดามนี่เรียบร้อยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากผลงานผมด้วยนะครับจิ้นดั้มซิ่งนะครับ แต่วันนี้ก็มาถ่ายรถไถนะครับผม แถวบ้านก็มีแต่การทำนาทำสวนทำไร่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็จะมาดูรอบนี้ครับรอบสุดท้ายนะครับ เหลือให้หน่อยหนึ่งแต่ตรงนั้นน่าจะลงไม่ได้แล้วครับผมต้องให้รอน้ำแห้งก่อนครับเสี่ยง เสี่ยงกับการจมครับไม่คุ้มครับ มาแล้วครับ ไอ้ไถน้ำมันต้องมือข้างหนึ่งต้อง เตรียมยกผานอยู่ตลอดนะครับ ถ้าไม่งั้นหมดสิทธิ์ เจี๊ยบจำเปี้ยแน่นอนครับดู มือคุมอยู่ที่ยก ผานนะครับมือ อันนี้จะเป็นรอบสุดท้ายนะครับน่าจะหมดละรอบเลยนะครับไปแล้วครับ เดินตามกันไปเลยครับผม จะขึ้นนานู้นแน่นอน ยังอีกคันหนึ่งยังไม่มานะครับ ตอนนี้เหลือสองคันนะครับคันหนึ่งไปใส่ผานห้ามานะครับ เอาผานสามออกครับโอ้ ไปแล้วครับ ในรอบสุดท้ายครับผม เดี๋ยวจะไปเสริมนาฝั่งนู้นครับ ไปแล้วครับ จากไอ้หนุ่มไดคลัง นี่มาดูการลงช็อตนี้นิดหนึ่ง โอ้มาแล้วคันนั้นมาแล้วครับ สามคันนะ มาดูว่าจะติดตรุงไหม มันมากครับสามคันลั่นลั่นทุ่งเลยนะครับ สองคันนั้นทำท่อคันนี้ยังไม่ทำครับงบยังไม่มางบยังไม่มา ลั่นทุ่งลั่นทุ่งสายลั่นครับ คลิปนี้ก็จะพามาชมการไถแล้วการลง คันนาแบบใหญ่ๆสูงๆนี้ครับ มีสิทธิ์ติดคานล่างนะครับผม ไปแล้ว คันนี้ก็ล้อใหม่ทั้งสี่ล้อแล้วนะครับ เปลี่ยนล้อใหม่มาทั้งสี่อันเลยนะครับไปแล้วครับ มาแล้ว เจ้าสี่ศูนย์มาแล้ว โอ้ลงแบบปรูดเลยนะครับ โอ้โห แต่ละท่านแต่ละ รถนี่ มันแล้วแต่เจ้าของใครเจ้าของมันนะครับว่า step ไหน step มันนะครับ ซึ่ง แต่ละท่านนี่มีวิธีแตกต่างกันไปนะครับ เดี๋ยวมาดูคันนี้ว่าดินจะยิงสาดแรงแค่ไหนครับ อยู่ที่การตั้งผานนะครับ แล้วแต่ รถ ของใครของมันนะครับ การตั้งไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ตั้งแบบ สาดยาวๆแล้วครับ เดี๋ยวมาดูอีกคันหนึ่งจะสาดแบบไหนครับ สวยงามทีเดียวนะครับเรามาดูคันนี้ว่าจะสาดไปแนวไหนครับอันนี้ห้าสิบครับ ห้าสิบก็จะแรงนิดๆจะสาดแบบ ม้วนเลยม้วนลงเลยครับแบบสวยงามปรื๊ดนะครับ ไอ้คันนั้นเกือบจมแล้วครับนู่น สี่เจ็ดเดี๋ยวไปดูสี่เจ็ดว่าจะสาดแบบไหน เดี๋ยวมาดูสี่เจ็ดครับว่าจะสาดแบบไหนครับ ในแต่ละคันนี่การตั้งไม่เหมือนกันนะผานแล้วแต่เจ้าของรถนะครับ มาดู มาดูดินสาดอันนี้ก็ สาดแบบนิ่งๆครับแบบฟืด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 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สามคันนี้ไม่เหมือนกันครับการตั้งก็แตกต่างกันไปครับแล้วแต่ เจ้าของรถว่าจะเอาแบบลายไหนครับเพื่อจะ สะดวกในการทำงานของแต่ละท่านนะครับผม วิธีต่างกันนะครับ เสียงโหดนะครับฟิวเลยนะครับ โหลั่นๆนะครับ โน่ลุด สไลด์สไลด์สไลด์ โอ้ อันตรายครับฝั่งโน้นพามาชมเขตอันตรายครับฝั่งนี้ อันตรายมากครับมาดู ว่าคันนี้จะรอดไหม ตรงนี้ละทีเด็ด ของการเอาตัวรอดครับแต่ละท่านครับโอ้โห ไหวไหม โอ้คันนี้รอดครับ แจ๋วเลยถอยยาวๆครับถอยยาวๆ ส่วนเจ้าคันนี้ ขาโหดขาโหดมาดู โอ้โหระวังจูลโทนะ พัดออกครับพัดออกนะครับโอ้หนู จ่ายโทเลย ตรงนี้อันตรายสุดๆครับว่า จะดูคันนั้นจะไหวไหม คันนี้มาแล้วแบบ ปัดเป๋ปัดเป๋มาเลยครับ โอ้ เอา มาแล้ว คันนั้นไม่รู้ว่าตรงนั้นจะติดนะครับไปแล้วครับดู ว่าจะผ่านไหม เป็นอันตรายครับที่ ท้าทายสุดๆนะครับคันนั้นชอบแบบ อยากลองครับไปแล้วครับ เป็นยังไง แต่ล้อมันจะใหญ่กว่ามันน่าจะไปได้นะครับไปแล้ว เอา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  เอา โอ้ฉลุยครับ ผ่านครับผ่าน มาดูอีกช็อตหนึ่งครับ คลิปนี้อาจจะยาวนะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ครับที่ติดตามรับชมแล้วก็ให้เป็นกำลังใจผมมาตลอดนะครับ อาจจะดูเล็กดูน้อยก็ขอบคุณครับผมที่ ติดตามรับชมนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ สำหรับ ชีวิต ของชาวนาชาวนาก็ประมาณนี้เลยครับ ตอนนี้จะรู้สึกว่าจะลง การไถเปรกันเยอะมากเลยครับ ก็คลิปนี้ก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ก็ ถ่ายเยอะอาจจะเบื่อนะครับก็ สามคันนะครับต้องแบ่งกันให้ถูกนะครับเท่าๆกัน คลิปนี้ฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจเดินมาตลอดครับ ไม่ว่าทั้ง นอกพื้นที่และในพื้นที่ครับต่างจังหวัดต่างจังหวัดครับ ขอบคุณนะครับผมอันนี้จะ ปิดคลิปแบบบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ เนี่ยครับก็วิวก็จะประมาณนี้ครับบรรยากาศดีๆครับ ก็ เหมาะกับการ พาลูกหลานมาชมวิวนะครับสำหรับบ้านนอก อากาศบริสุทธิ์นะครับผม ไม่ต้องแออัดนะครับ เนี่ยครับก็จะประมาณนี้ครับลั่นทุ่งเย็นๆก็จะลั่นทุ่งลั่นทุ่งนะครับ นะครับ ก็ คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีบ๊ายบายครับผม